teunsaistation รีวิว วันนี้ว่าด้วยเรื่องของคอนแทคเลนส์ ปกติแล้วการเลือกซื้อคอนแทคเลนส์นอกจากที่เราจะเลือกลายที่ชอบแล้ว เราก็ยังมาต้องดูในส่วนของค่าสายตาใช่ไหมคะ แต่วันนี้ยังมีเพิ่มเติมอีกอย่างก็คือค่า DIA ซึ่งค่านี้สำคัญยังไง เดี๋ยววันนี้จะทำคลิปเปรียบเทียบให้เพื่อนดูนะคะ ไปดูกันเลย อันดับแรกเลยจะให้เห็นตาเปล่าก่อนนะคะ นี่คือตาที่ยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะ และนี่คือตาข้างที่ใส่คอนแทคเลนส์ที่มีค่า DIA 14.0 ซึ่งมันจะเล็กกว่าตาดำเรามาก ต่อมาเราจะใส่ข้างหนึ่งเป็น 14.0 ส่วนอีกข้างจะเป็น 14.2 นะคะ สังเกตว่า 14.2 เนี่ยจะใหญ่พอดีตาเราเลยนะ และคู่นี้จะเป็น 14.2 ส่วนข้างนี้จะเป็น 14.5 นะคะ ค่า DIA 14.5 จะเป็นค่าที่เราชอบใส่มากที่สุด เพราะมันจะใหญ่กว่าตาดำเรา แล้วก็ใส่แล้วก็จะดูตาโตมากนะคะ คู่สุดท้ายแล้วนะคะ ข้างหนึ่งจะเป็น 14.5 แล้วก็อีกข้างจะเป็น 15 ซึ่งค่า DIA 15 เนี่ย ถือว่าเป็นค่าที่ใหญ่ที่สุดที่เรามีแล้ว เพราะว่าเวลาใส่แล้วตาจะดูโตโตนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากตาโตแนะนำให้ใส่เป็น 15 นะคะ ส่วนอันนี้teunsaistation แถมให้นะคะ เปรียบเทียบระหว่างข้างที่เป็น 14.0 กับข้างที่เป็น 15 นะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปตัดสินใจกันดูนะคะ สำหรับวันนี้บุยบุย